เอ่อในนามจิมมี่โอมจากค่ายดูมันดีนะครับ วันนี้ก็มาร่วมงาน Pride Parade เอ่อเป็นครั้งแรกในฐานะคู่นะครับ
อืม ครับ อืม
เออก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆด้วยที่จะได้แบบเป็นตัวแทนนะครับของของ
อา ดูมันดิแล้วกันใช่ครับ
ดูมันดีด้วยนะครับผมในการที่จะเอ่อเผยแพร่ความหลากหลายทางเพศออกไปในสู่สังคมนะครับผมเป็นตัวแทนที่จะนำเสนอเอ่อสเปกตรัมของความรักนะครับ
อืม อืม
ว่ามันมีมากหน้าหลายตาแล้วก็
มีมากหน้าหลายตา แล้วก็ไม่มี
ใช่ครับ
ไม่มีกรอบเนาะ
ใช่ครับผมไม่มีกรอบ
อืม ใช่ครับ
แล้วคุณจิมมี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
อย่ามองช้อนผมอย่างงั้น
<chuckles>
<chuckles>
เออทำไมล่ะ
ครับ ก็จริง ๆ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยครับ ที่ว่าได้มาร่วมขบวนพาเหรด ที่จริง ๆ เราเห็นมาหลาย ๆ ปีแล้วแหละ อันนี้เป็นโอกาสแรก เป็น เพิ่งมีโอกาสได้มาร่วมงาน ก็
ครับผม
ผมรู้สึกว่าคนเยอะมากเลย แล้วก็เรารู้สึกว่า มัน เราเหมือนพวกเรามีจุดมุ่งหมายเดียวกันน่ะ ในการที่จะมาอยู่ที่งานเนี้ยครับ แล้วก็ทุกคนดูแบบว่า
อืม
ดูพร้อมเปิดรับความแตกต่าง แล้วก็พร้อมที่จะให้ทุกคนได้เป็นตัวเองจริง ๆ อะครับ วันนี้ดูจากสภาพงานแล้ว วันนี้น่าจะสนุกเหมือนกันครับผมอืม
ครับผม
เราเตรียมตัวกันมากด้วยความเป็นครั้งแรกของเราทั้งคู่ด้วยเลย
ครับอืม
ในการเดินขบวนเตรียมตัวแบบหนักหนา
โอ๊ย ผมว่าผมเตรียมตัวง่ายมากกับงานนี้ ก็คือการเป็นตัวเองครับ ใช่ไหม เพราะว่าเรารู้สึกว่า
ครับผม
สุดท้ายแล้วงานนี้อยากให้ทุกคนได้เป็นตัวเอง
ครับ
แบบว่า ด้วย ด้วยความสะดวกสบายของตัวเองอะครับ แล้วก็ไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะ ผมก็เลยรู้สึกว่า
อืม
อยากรู้ว่างานเนี้ยจะเชิดชูความเป็นตัวเองของแต่ละคนได้ขนาดไหนเหมือนกัน
<chuckles>
ผมก็เลยเป็นตัวเองมาจริง ๆ ครับ อืม
อันนี้มาเป็นตัวเองนะครับผม
ใช่ครับ
ก็สำสำหรับโอมเตรียมตัวโอมไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลยครับรู้สึกว่าแค่มาเป็นตัวเองได้เผยแพร่ในสิ่งที่เป็นตัวเองแล้วก็เป็นตัวเองให้ดีที่สุดแค่นี้ก็พอแล้วอ่ะแต่ว่าจริงๆอันเนี้ยเป็นเป็นการมา
อืม
Pride ครั้งที่สองของโอมแล้วนะครับผม
อืม
เออเมื่อสองปีที่แล้วโอมก็มางาน Pride ที่นี่เหมือนกัน
อืม
ใช่แต่ว่าตอนนั้นอ่ะมาเองแบบไม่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 ได้มา
มาร่วมงานเลย
เออแต่ว่าแต่ว่าวันเนี้ยเขาได้รับเรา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 ได้รับเชิญมา
อืม อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นเกียรติมากๆเลยครับ
คอนเซปต์ชุดของทั้งคู่หน่อยดีกว่า วันนี้แต่งมาเป็นยังไงบ้างคะ
อา
เออ
ผมว่าคอนเซปต์ชุดเรานี่ก็ ผม ผมรู้สึกว่าพอพูดถึงงาน Pride สำหรับตัวเองนะ เรารู้สึกว่ามันมีความ colorful อะ
ครับ
มัน มันมีความแบบว่าสีต้องจัดจ้านนิดหนึ่ง เพื่อแบบว่า แล้วก็มีหลากหลายสีเพื่อ เพื่อโชว์ด้านของความที่ว่า เหมือนความรักมีหลายสี มีหลาย มีหลาย ๆอย่าง
อา
อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเราก็ไม่ต้องมาจำกัดตัวเองว่า วันนี้เราแต่งสีนี้ แล้วนี้ วันนี้เราแต่งสีนี้เนาะ เราก็เหมือนมีความ colorful กับตัวเองนิดหนึ่ง เปิดรับความอิสระนะครับ อืม
ครับผม
ก็คือ colorful มาเลยทั้งคู่
Colorful สุด ๆเลยครับ
สุดๆเลยครับผมตั้งแต่หัวจรด
ลวดลายแตกต่างมาก
เออชอบมากชอบกางเกงเธอมากเลยอะ
เท้า เรียกได้ว่า
เอ้ย
<chuckles> กางเกงผมเหรอ
ใช
เขาชอบกาง่ เกงเราแล้วเราชอบอะไรในตัวเขาบ้างคะ
อ่าชอบ
ชอบคนใส่ไม่ได้นะ
<chuckles> ก็ก็ชอบชอบทั้งตัวครับผม
เออ
ครับผม
เอาแบบฝากงานวันนี้หน่อยดีกว่าค่ะสุดท้ายแล้ว
ครับผม
อืม
ก็ในฐานะเอ่อพวกเรานะครับจิมมี่โอมก็อยากจะขอฝากงาน Pride Parade ค้างติดค้าง
โอเค
สวัสดีครับเดี๋ยวงั้นอีกรอบนะก็พวกเราจิมมี่โอมนะครับอยากจะขอฝากงาน Pride Parade ปี สองพันยี่สิบห้า ไว้ด้วยนะครับ
อืม
เอ่ออย่าลืมมาติดตามบรรยากาศกันนะครับ
สำหรับเราสองคนเนาะตอนนี้ซีรีส์กำลังเข้มข้น
ครับผม อ๋อใช่ครับ
ครับอืม
เมื่อวานก่อนก่อนหน้านี้ก็คือแบบ love scene แบบฮอตมากใน
อ๋อ เหรอครับ
อืม
<chuckles>
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างได้ติดตาม
อืมพี่จิมมี่ก่อนแล้วกัน
ในในส่วนของ
<laughs>
อีพีแปดนะมันเป็นยัง
ว่าแล้ว
อาในส่วนของ
ไงบ้าง
อีพีแปดใช่ไหม
โอ้โฮนี่คือแบบว่าเราเจาะจง อี พี มาเลย
เอาทีละ อี พี
ได้เลยครับ
โอเคครับได้
เอาทีละ อี พี เนาะ ก็สุดท้ายแล้วผมว่า ผมก็รู้สึกเหมือนกันว่ามันมีความที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากในบางอย่างนิดหนึ่งนะครับ ใน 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 โดยเฉพาะฉากเลิฟซีนของเราก็พูดตรง ๆ แล้วกันนะครับ
อืม
ก็จริง ๆ แล้ว เรารู้สึกว่าตอนที่เราทำงานนั้นออกไป เรารู้สึกว่ามันคือการแสดงที่ ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตเราไม่รู้ว่าจะได้เจอ เจอการทำงานแบบนี้อีกไหม และได้บทนี้อีกไหมใช่
อา
เรารู้สึกว่ามันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราคิดว่าเราน่าจะได้ทำเนาะ แล้วก็เสียงตอบรับกลับมาก็ค่อนข้างดี ดีบ้างไม่ดีบ้าง อันนี้เราเข้าใจทุกอย่างเลยครับ <chuckles>
<chuckles> ครับผม
ครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ตามบทเลยครับ อืม เราก็ตามที่ว่าตัวละครเนี่ยเขา
เออ
เขาเติบโตมายังไง มันมีแบ็กกราวนด์ของมัน มีการเติบโตของตัวละครในทุก ๆ ซีนอยู่แล้ว แล้วซีนนั้นก็เป็นซีนสำคัญที่จะทำให้ตัวละครได้เติบโตไปอีกก้าวหนึ่งเหมือนกันครับอืม
ครับผม สำสำหรับโอมก็เอาจริงๆโอมโอมชอบนะแล้วก็แล้วก็ดีใจด้วยที่ได้เล่นซีนนั้นเพราะว่ารู้สึกว่าคู่ของเราเนี่ยได้เอ่อนำเสนอ
ชอบใช่ไหม? ใช่ อืม
เป็นเขาเรียกว่าอะไรไลฟ์สไตล์ของความรักที่อาจจะไม่ได้แบบเป็นเป็นที่นิยมในชีวิตปกติก็คือแบบบี
อืม
ดี เอส เอ็ม ใช่ไหมครับ
อืม
ซึ่งโอมคิดว่าเอ่อไลฟ์สไตล์แบบ บี ดี เอส เอ็ม เนี่ยมันเป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับสังคมไทย
อือ ๆๆอืม
แบบใหม่มากๆเลยแบบบางคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินด้วยซ้ำบางคนอาจจะไม่เคยเห็น
อืม
ซึ่ง
อืม
ผมคิดว่าจริงๆแล้วอะไลฟ์สไตล์เนี่ยมันเป็นไลฟ์สไตล์ที่ปกติมาก
อืม
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้เป็นตัวแทนในการนำเสนอสิ่งนี้ครับ
ครับ
ความรู้สึกใน อี พี แปดมาสู่ อี พี เก้า พอเป็น อี พี เก้า ก็คือมันก็เปลี่ยน mood เป็นอีกแบบหนึ่งเลยเมื่อคืนก็คือแบบ
อ๋อ
ใช่ ก็ผมว่ามันก็เป็นปกติของ ของ ของเนื้อเรื่องของซีรีส์เรื่องหนึ่งนะครับว่ามันก็จะ มันก็จะมีหลาย หลายอารมณ์นะครับผม ก็สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้เชิดชูว่า อี พี นี้จะรู้สึกยังไง หรือว่าจะเป็นยังไง สุดท้ายมันก็ดำเนินตาม ตามสิ่งที่ตัวละครเจอะเจอ แล้วก็คุณผู้ชมได้รู้สึกอะไรกับตัวละครนั้นดีมากกว่าครับ อืม
ครับผม
แฟนๆบอกว่าแบบคุณรามินเริ่มห่วงละ
<chuckles>
<chuckles>
ครับ มันก็
เหรอ
มันก็น่าจะมาจาก อี พี แปด นั่นแหละที่
เอาจริง
ที่เติบโตขึ้นมาความ
ๆเอาจริงๆ
ความสัมพันธ์เราอะเนาะ อืม
เอาจริงๆผมว่าเขาห่วงมาตั้งแต่ อี พี แรกๆเลยนะครับผม
แต่
เออเขา
เพิ่งมา เรียกว่าได้ว่า เพิ่งมาแบบว่า อะไรอะ แสดงออกแล้วกัน เราซึนมานิดหนึ่ง
เหรอ
ด้วยความ
อืม
เรารู้สึกว่าน่าจะ ช ใช้ความรุนแรงน้อยลงมั้ง จากที่เราโดนปลูกฝังมาจากพ่ออะเนาะ เออ ตัวรามิลเขาก็จะ ก็จะมีความแบบเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นครับ แล้วก็ทะนุถนอมเขามากขึ้นอืม
ครับผม
ในตอนที่เหลือนี่มันจะหวานเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า
โอ้โฮ
อุ๊ยอันนี้เราพูดได้หรือเปล่าเนี่ย
พอจะ spoil ได้ไหม
ไม่กล้าพูดเลยครับ
ไม่อยาก spoil แต่พี่พี่อยากรู้ใช่ไหม
นิดนึง
<chuckles>
อืม ก็อาจจะขมขึ้นหรือว่าขมน้อยลงก็ได้นะครับ
ให้แฟนๆคอยติดตาม
ขึ้น
ใช่ ก็
อืม
อยากให้ติดตามกันเองมากกว่า
ผม ครับ
ช่วงนี้สองคนก็คือออกงานพร้อมกันอยู่บ่อยๆถูกไหมคะมีงานแบบ
บ่อยมากครับ
ใช่ครับ
คู่กันอยู่บ่อยๆอย่าง
ๆ
ครับผม
เงี้ยดูแลสุขภาพยังไง
โอ้
โอ้โฮ ขอบคุณที่ถามครับ
ถ้าเป็นพี่ ถ้าเป็นพี่จิมมี่ก็ไปฟิตเนสทุกวันอยู่แล้วนะครับผม เขาแข็งแรงอยู่แล้วนะครับผม
ครับ
ส่วนผมเนี่ยก็
โอ๊ยคุณก็แข็งแรง คุณอุ้มผมได้เลยนะ
<chuckles>
โอม น้องโอมอุ้มผมได้นานอยู่ แข็งแรงเหมือนกัน
แต่ว่าแขนล้าเลยนะ
เออ แต่ว่าเสร็จปุ๊บเขาบ่นเขาปวดแขนมากเลย
อืม นะครับ
ก็จริง ๆ อยากฝากให้น้องโอม ก็คือนอนเป็นเวลา
<chuckles> คุณด้วย พวกเราทั้งสองคนเลยนะครับ
<laughs>
ก็เอาจริง ๆ งานก็ยังก็ก็ก็ยังมีเวลานอนอยู่นะครับ
อืม
แต่ว่าเวลานอนของพวกเราเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนคนปกติเท่าไหร่
อืม อืม
จะอยู่ใน time zone อื่นมากกว่า
โอมเนี่ยแหละ โอมชอบนอนเวลาตอนเช้า
น้อยลงแล้ว
น้อยลงแล้วใช่ไหมดีแล้วครับดีแล้วครับ
น้อยลงแล้ว
โซนยุโรปใช่ไหม
แต่คืออันนี้ก็คือห่วงกันใช่ไหมคะต่างคนต่างห่วงกันใช่ไหม
อเมริกาเลยครับผม อะไรนะครับ
อันนี้คือต่างคนต่าง
เป็นห่วงแล้วกันครับ เป็นห่วง
เป็นห่วงครับผมเป็น
เดี๋ยวกลัวจะทำ ตื่นมาทำงานไม่ไหวครับ
<chuckles> เดี๋ยวหลับเกินอีก
เดี๋ยวหลับ เดี๋ยวหลับครับ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะฝากติดตามผลงาน
สุดท้ายเลยผลงานเรามีอะไรบ้าง
ครับผม
ครับ ก็ตอนนี้นะครับ ซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอ The Next Prince นะครับผม กำลัง on air อยู่ เมื่อวานก็เป็นตอนที่ เก้า นะครับผม แล้วก็มี สิบสี่ ตอนด้วยกันนะครับก็ยังไง
เหลืออีกห้าตอนแล้วนะครับผม
ใช่ครับ ยังไงก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับ พวกเราตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุดจริง ๆ แล้วก็ทุกทีมงานทุกคนเนี่ยต้องการที่จะเหมือนยกระดับอะไรสักอย่างขึ้นไปจากซีรีส์นี้ ทุกคนตั้ง
ยก
ตั้งใจทำงานออกมาให้ดีมากครับ เป็นซีรีส์ที่เรารู้สึกว่ามัน เรามาดูเองเรา เรา เรายังรู้สึกเลยว่ามันดีทั้ง costume ดีทั้ง Production การแสดงเราก็พยายามยกระดับออกมาให้ดีที่สุดครับอืม
อา อืมครับผมก็เรียกได้ว่ายิ่งตอนดำเนินไปเรื่อยๆเนี่ย
อืม
เนื้อเรื่องก็ยิ่งเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตอนเนี้ยเนื้อเรื่องเข้มข้นมากๆเลยนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอครับ
ครับ ครับผม